เราว่า โอ้ ใครเนี่ย เราต้องเตรียม นี่แน่ก็จะกระเบิดกระจุยกระจายจะเบสบอลแบบนี้เลย โอ้โหเสียงครอบครัวเราตื่นข้างหลัง ไป อยู่ part 2ก่อนเนี่ย ตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่ part 2กัน เหลืออีกหนึ่งลำ กัน ตอนนี้เรา โอเคทุกคนมากันต่อ เอ้า เราอยู่เรือใหม่ เฮ้ย เอ้า ทำไมช่วงนี้เราต้องแพ้ตลอดเลย แน่ โดนแกล้งเลยตรงนี้ นี่แน่ เอาเรือไม่ลงล่มยังไง เรือไม่ล่มทุกคนทำไมเรือไม่ล่ม ต้องล่มสิปกติไง ล่มแล้ว เฮ้ยนี่แน่ นี่ เฮ้ยฉันไม่อยากแพ้นะฉันไม่อยากแพ้ เอ้าแกล้งไง ลงสอง โอ้โหที่อยู่เสียอะไรก็แพ้ตลอดเลยนะเราเนี่ย เราโชคร้ายจริงๆ ว่าใครเป็นใครอ่ะ เขาไม่สนน่ะ เขาไม่ได้อยากรู้กันน่ะว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ เราต้องโจมตีต่อนะทุกคน ดีละ โอ้โห จู่ๆมาอยู่ใกล้เรือเราทำไมเนี่ย อ๋อคนนี้มาแล้ว น่าเบื่อจริงพอเล่นแพ้ น่าอิจฉาสีเหลืองมากกว่านะสีเหลืองชนะอย่างเดียวแน่ๆ สีเหลืองชนะอิจฉาจริง ถ้าเราไปอยู่จุดเริ่มต้นเราต้องอาฆาตแค้นก่อน นี่แหละ ข้าเหมือนคนอาฆาตแค้น เขาไม่ยอมปล่อยอ่ะ นี่แหละคนเหลือง เนี่ย จะต้องปลอมตัวเหมือนคนพวกเดียวกันนะ ทุกคนเพราะเราเคยเห็นเพื่อนบางคนทำเป็นคนพวกเดียวกัน บางทีเราจะแอบแกล้ง ต้องสู้ต่อทุกคน โอเคมากันต่อ โอ้โหมาอยู่ตรงนี้เฉย เราฝ่ายส้มนะเราจะ ใช้ระเบิดน่าจะดีกว่า ดิระเบิดยิงอะไรก็คือจูไปหมดอะ โอ้โหตกน้ำแน่ เฮ้ย มันจะมีเรือไหมเนี่ยทำไมเรือไม่ไป โอเคเรายึด เฮ้ย เราจะต้องยิงเรือให้กว่าจะเขาแพ้นะ ดูเรือดิ ตอนนี้เขาไปอยู่ เราต้องปลอมตัวแล้วปลอมตัว ปลอมตัวแล้ว ปลอมตัวเนี่ย โอ้ยเรือล่มแล้วทุกคนเรือกำลังล่มแล้ว ทำให้เรือย่อยสลายก่อน เฮ้ยทำไมเราเกิดมาตรงนี้ โอเค เหลือแค่ตรงนี้ เราปลอมตัวก่อน แต่ว่าเรารู้วิธีการสังเกตว่า ศัตรูหรือฝ่ายผู้เดียวกันให้ดูตัวอักษรของว่าของเขาอะ ตรงหัวเราอะคือว่าเป็นสีอื่นแบบเนี้ยสมมติเราเป็นสีน้ำเงินแล้วคนดูเป็นสีเขียวแบบว่าคนดูเป็นศัตรู โอ้โหตุยตลอด ไม่รู้ว่าโชคดีตลอดไหม มาวันดีก็ได้ นี่แน่ ฝ่ายแพ้แน่ แพ้แน่เราว่า ถ้าเราวางระเบิดบนเรือเราต้องห้ามไปไหนก่อนเรือระเบิด ปังปัง เอ้า แล้วฝ่ายไหน หรือว่าฝ่ายฟ้า โอ้โหเกือบ ยิงเรือพวกเดียวกัน แล้วแต่เราอยากอยู่ฝ่ายอื่นห้ามเพื่อให้เรา ทุกพวก
นี่ แล้วมันเป็น
แพ้
นี่เหรอ
เอ้ยเราต้องเราเฮ้ยเราจะแพ้เราต้องยิงฝ่ายตรงข้าม ฆ่าเพื่อนไปหลายคนด้วยในเซิร์ฟนี้ เอ้า เฮ้ย ทำไมเรา จริงเลย ทำไมเรือติดบั๊ก เรือเพื่อนก็เกะกะ การออกทาง จะชนะเมื่อไหร่ โอ้แพ้แน่ โอเค แล้วเราชนะแน่ แต่ว่า เราชนะ6 ครั้งแน่ๆโอ้ใครชนะ แล้วใครชนะค่ะ โอ้โห ไปพักต่อไปเถอะ